คือต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเล่น Free Fire มา 5 ปีเนี่ยไม่เคยเจอกิจกรรม 4 โทเค็นที่แจกของรางวัลเยอะขนาดนี้ในครั้งเดียวเลยนะครับรอบนี้ทำไมลดแลกแจกแถมเยอะจังเกมจะปิดหนีบ่ครับนี่ รอบนี้เขามาในกิจกรรม Candy Bunny นะครับซึ่งของรางวัลใหญ่เนี่ยมีถึง 4 อย่างด้วยกันมีกล่องศพ ice wall ชุดกระต่ายและก็ปืน MP5 ครับค่าสถานะก็ดีด้วยนะบวกลั่น2 reload 1ลบแม่นยำ1ฮะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยผมก็ทำการกดสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีเล่นก็คือเหมือนเดิมเลยกดสุ่มแล้วก็ย่อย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 ไปเรื่อยๆนะฮะเบ็ดเสร็จกิจกรรมนี้ผมใช้เพชรไปทั้งหมด 4,117 เพชรหรือประมาณ 1,200 บาทนะครับ โอ้ 1,200 เลยเนี่ยของรางวัลมี4ชิ้นใช่ไหมถ้าเราจับหารเนี่ยมันก็ตกชิ้นละ300เลยนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ผมถือว่าราคาสูงพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครจะกดสุ่มเนี่ยคำนวณงบประมาณดูดีๆก่อนละกันนะครับ มาดูในส่วนของ skin ปืน MP5 กันครับรอบนี้ก็ต้องบอกว่าค่าสถานะมาค่อนข้างโอเคเลยบวกลั่น2 reload 1ลบแม่นยำก็ไม่เป็นไรหรอกและรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันสวยด้วยนะครับมันมีหัวแครอทมีกระต่ายขี่อยู่ด้านบนมีสายรัดลูกกระสุนแล้วก็มี magazine ต่อด้านท้ายนะครับอารมณ์คือแบบน่าใช้มากเวลาเราถือคู่กับชุดมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของชุดกระต่ายเนี่ยก็มีลูกเล่นนิดนึงมันสามารถใส่ได้ทั้งชายและก็ทั้งผู้หญิงเลยนะอันนี้ผมเปรียบเทียบแบ่งครึ่งจอให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าแตกต่างกันยังไงชอบฝั่งไหนมากกว่ากันครับส่วนตัวผมชอบฝั่งผู้ชายนะเพราะว่ามันดูตัวใหญ่แข็งแรงกว่านั่นเองนะฮะ
Okay.
อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม MP5 Candy Bunny เป็นกิจกรรมที่ของแจกเยอะสุดในประวัติศาสตร์ Free Fire เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ skin ปืน MP5 ชุดกระต่าย ice wall กระต่ายและกล่องศพกระต่ายใช้เล่นร่วมกันจะเป็นยังไงบ้างพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็กดไลค์สิครับรออะไรอ่ะ อ่ะกดไลค์กันหรือยังครับถ้าเกิดว่ากดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือชุดใหม่น้อนกระต่ายบันนี่นะจ๊ะเป็นชุดที่ใส่ชิ้นเดียวแล้วคลุมทั้งตัวเหมือนกับพวกชุดก๊อตจิเลยนะครับเวลาเลือกชุดมันก็เลยจะสบายขึ้นไม่ต้องใช้เวลาจิ้มทีละชิ้น มาเกมที่ 1 ลุยกันครับวันนี้เราอยู่กันในโหมด 4v4 นะฮะ เกมที่ 1 นี่เหมือนเดิมเราต้องเล่นเป็น USP คู่ใจข้างหน้า 2 แปะหัวไป 3 ปื๊บ แปะไป 4 ปื๊บ แถมให้อีกปื๊บล่วง 2เฮ้ย หลังมาขออนุญาตซ้ำ วิ่งตรงมาแบบนี้ดึงหัวไป 1เฮ้ย จะชาร์จพี่เหรอน้อน ก็มาดีครับ
Kill.
รู้จักหรือเปล่ากระต่ายซิ่งวิ่งยิงหมดตี้อ่ะ มาเกมที่ 2 ซื้อปืนได้แล้วนะครับ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือปืน MP5 นั่นเอง ราคา 1,300 นะ แต่อันนี้คือร่างแรกนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรด เดี๋ยวเราจะต้องอัพขึ้นเลเวล 3 เพื่อเพิ่มความโหด
Okay.
มาดู skin ปืนกันนะครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่ MP5 บันนี่ เป็น skin ที่มีน้อนต่ายขี่แครอทพุ่งออกไปทะลุทะลวงศัตรู มาเดี๋ยวเราจะเอาแครอทไปฝากทีมฝั่งนู้นกันนะครับ โอ้เอาแครอทมาฝากอยากให้เธอดักกิง มาดู skin ไอวอลกันก่อน และนี่ก็คือ skin ใหม่ไอวอลกระต่ายเชิดสิงโตนะ เป็นของที่อยู่ในคอลเลคชันเดียวกันนะครับ พอละดูแค่นี้ เหมือนเพื่อนจะต้องการความช่วยเหลือ ว่าไงครับน้อนไหวเปล่า อย่าไปหยองดิ หน้าสองแปะหัวล้มไปหนึ่งแปะหัวล้มไปสองหลังเข้า แปะหัวไปหนึ่ง
Double kill.
โอ้สภาพ
Triple kill.
สวย สวยมาก มัวแต่ดูของเพื่อนหมดตี้ เอาใหม่เพิ่งเสมอกัน 1-1 เมื่อกี้เราอาจจะยังไม่พร้อมไงยังดูของไม่เสร็จ รอบนี้เอาจริงดูของพร้อมแล้ว พร้อมที่จะยิงเขาเหรอ อ๋อเปล่า พร้อมที่จะล้มนี่แหละ มาเกมที่ 3 เกมนี้ผมวิ่งนำเลยนำขบวนเลย ไปครับ ตามมาน้อนๆ เราจะเอาแครอทไปฝากทีมฝั่งนู้นกัน เป็นแครอทส่งตรงนำเข้ามาจากต่างประเทศ กินแล้วมีวิตามินนะดอกนี้ ข้างหน้าเนี่ยหนึ่งตัววิ่งอ้อมมา จังหวะนี้อ้อมขวามาครับ เฮ้ย ปรับแปะหัวไปหนึ่ง
First blood.
โอ้โห หลังเข้าเฉย สวย หมดตี้ สลับกันหมดตี้นะ โอ้ไม่ได้แล้วสถานการณ์ดูจะไม่ค่อยดี ตอนนี้ถูกนำด้วยคะแนน 1-2 นะครับ และเงินก็เริ่มล่อยหลอลงทุกที ถ้าเราแพ้ต่อเนื่องแบบนี้อาจจะไม่มีเงินซื้อปืนได้นะ ต้องเอาจริงหน่อยแล้วน้อนตาย รอบนี้แพ้ไม่ได้นะ ต้องชนะเด็ดขาด เราต้องชนะให้ขาดลอย มา พร้อมลุย ตามพี่มาน้อน อ้อมซ้าย อย่าไปวิ่งตรงๆ MP5 มันเป็นปืนที่เหมาะจะต้องยิงกลางๆหน่อยนะครับ จ่อมากไม่ได้ จ่อมากแพ้ลูกซอง เพื่อนล้มหนึ่ง ดึงก่อน เดี๋ยวพี่อ้อมให้ หลังบ้านมีหรือเปล่าจ้าเอ๋ อ้าว ไม่มีเฉย งั้นก็น่าจะอยู่ข้างบน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
หัวลั่นไปดิ หัวกระพือนะจังหวะนี้
First blood.
ND สายล้มค่า สายล้มเหรอคะ เหลือ2สวย เฮ้ย มีเสียงอยู่แถวๆนี้ สวยเพื่อน รีบซ้ำให้ผุดให้เกิด เอ้า แล้วเขาดึงขึ้นมาตรงไหน อ๋อ โรงพยาบาล ชั้น2 ทำเลเราดีกว่า ลงมาก็ได้นะ ไม่ต้องขึ้น แต่เพื่อนเหมือนจะโถมแฮะ 3-1 ต้องเข้ามาช่วยซะหน่อย มีเข็มหมอ ไม่ต้องชุบ
ของอยู่นี่
ถ้าชุบต้องจ่ายมาก่อน 5,000 ถ้าไม่จ่ายนี่เรายิงซ้ำ เอาเวลาตอนนี้เสมอกัน 2-2 นะครับ สถานการณ์เริ่มจะดีขึ้น คือพอลองใช้จริงเนี่ย MP5 ลั่น 2 เนี่ย มันก็ดีเหมือนกับที่คิดไว้นะครับ เพราะว่า skin ลั่น 2 มันเคยมีออกมาหลาย skin แล้วแหละ แต่ว่า skin เนี้ยมันได้สวยแล้วก็น่ารัก พอมันน่ารักมันก็เลยทำให้เราอยากใช้ พอเราอยากใช้มันก็เลยยิงแม่นขึ้น เกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย ตามมาน้อน เกมนี้พี่นำเหมือนเดิม ดักซ้ายดักขวาไว้ บนชั้น2อ่ะตัวหนึ่งนั่งอยู่ริมระเบียง ทีมผมอ้อมขวาหมดเลยฮะ ในบ้าน สวย ล้ม1ล้ม2ระวังระเบิดนะ ยัดมาหมดบ้านไม่รู้นะ หน้าหนึ่ง หลังไอวอลเนี่ย เข้ามาดิ ไม่เข้าซะด้วย อ้าวล้มซะแล้ว หมดย่างหลังไอวอล อ้าวหมดเกลี้ยง เกมนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่งวนอยู่ในบ้าน เพื่อนเล่นหมดตี้ซะงั้น อัพขึ้นเลเวล3นะครับ กับ MP5 ร่างสุดยอด พออัพเต็ม3เนี่ย คือมันรัวมากนะ ใช้สู้กับลูกซองได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องอัพเต็มนะ ถ้าไม่เต็มเนี่ยอย่าเพิ่งเสี่ยง มาเกมนี้เราจะปิดคะแนนกันด้วยคะแนน4-2 กับ 3 สาว Powerpuff Girl ไปครับ ปล่อยตัว จังหวะนี้กระต่ายวิ่งไปด้วยความเร็วแสง เงี้ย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  เราจะเอาแครอทที่นำเข้ามาจากต่างประเทศไปฝากเขาถึงที่ บริการส่งด่วน ส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋า ในบ้านหนึ่ง อุ้ย ไม่ล่วง ไม่ล่วงหันมาให้ยิงอย่างนี้ ใครตอดหลังมา มีคนตอดหลังผมนี่เปล่า ไปหัวไป ว่าไงพ่อหนุ่ม ว่าไงพ่อหนุ่ม ทำร้ายสัตว์หรอ เห็นเป็นกระต่ายยิงใหญ่เลยนะ ตัวท้าย ไหวเปล่าเพื่อน สวย มันต้องยังงี้ MP5 บันนี่ก็โหดดีเหมือนกันนะเนี่ย สรุปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ในราคา 1,400 เนี่ยก็คือได้ชุดได้ไอวอลได้กล่องศพได้ MP5 นะจุดเด่นของกิจกรรมนี้ก็คืออยู่ที่ MP5 นะครับมันบวกลั่น2แล้วก็มีความน่ารักของ skin ผสมเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีปืนลั่น2เนี่ยก็จัดได้นะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยพอสมควรเลยส่วนใครที่มีลั่น2อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้นะครับเพราะจากการลองใช้มันก็ไม่ได้ต่างกับ skin ลั่น2กระบอกอื่นๆเลยนะฮะเว้นแต่ว่าต้องการความสวยต้องการสะสมก็จัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ